สวัสดีตอนค่ำค่ะ ป้าส้มพามาชมโต๊ะอนุบาลต้นไม้นะคะ กลางวันเราดูไม่ได้เราก็มาดูกลางคืนค่ะ เป็นกิจวัตรของป้าส้มเลยล่ะ ชอบมาก กลางวันไปทำงานกลางคืนกลับมาถึงเย็นๆค่ำๆเราก็กว่าจะเสร็จภารกิจเนาะ ก็ตกมืดพอดี ก็เลยมาชมต้นไม้ยามค่ำคืนนี้แหละ โต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะสำหรับอนุบาลต้นไม้ที่ต้องดูแลพิเศษนะคะ มีหลายต้นเลย พามาชม ต้นนี้จำได้ไหมคะ แก้วสารพัดนึกที่เราแยกกระถางออกมา ต้นนี้เป็นรุ่นลูกนะคะ รุ่นลูกที่แยกออกมาจากแม่ มีบันไดสวรรค์ มีต้นอะไรนะ สีเขียวอ่อนๆเนี่ย ใครรู้ชื่อบอกป้าส้มหน่อยนะคะ ปลูกไว้สวยงามดี แต่ก็ลืมชื่อแล้วแหละ นี่อีกต้นหนึ่งกำลังงามเลยค่ะ เศรษฐีเรือนเขียว ต้นนี้อ่อมแซบใบด่าง ต้นนี้เพิ่งเพาะไปค่ะ ลิ้นมังกร ไปขอบ้านคุณย่ามา อยากลองเพาะดู ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นลิลลี่ค่ะ ลิลลี่ปลูกใหม่ ปลูกเพิ่ม หลังจากที่ตัวเองสำเร็จดี ปลูกลิลลี่2ต้นอย่างงามเลยต้นแรกซัมเมอร์สกายสีชมพูหวาน ต้นที่2ลูน่าลิลลี่สีขาว ดอกซ้อนหอมนะคะ ก็เลยสั่งมาเพิ่มค่ะ สั่งมาอีกหลายต้นเลย ก็จะมีทั้งดอกสีแดง ดอกสีชมพู ดอกสีขาวนะคะ อีก5ต้นค่ะ คอยดูกันไปเนาะว่าจะยังไง ต้นนี้กะว่าให้เขาบานทันวันวาเลนไทน์ค่ะ จะทันไหมมาลุ้นกัน แล้วก็ยังมีด้านนี้อีกนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นอะโกลนีมาตัดออกมาชำนะคะ ยังไม่ได้แกะถุงออกจากกระถางเขาเลย เขาให้เขาได้มีความชื้นอยู่ในนั้นแหละ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น แก้วสารพัดนึกต้นแม่ค่ะ นี่คือต้นแม่ต้นดั้งเดิมต้นแรกที่เราเอามาปลูกนะคะ แล้วก็ได้ขยายได้เอาไปแจกเพื่อน ต้นนี้ออมทองค่ะ ออมทองกำลังงามเลยนะคะ เนี่ยแตกใบอ่อน สีชมพูเรื่อๆสวยนะคะ มีเสน่ห์ ตามประสาคนรักต้นไม้ค่ะ เห็นเขาแตกยอดแตกใบ เห็นเขาเปลี่ยนแปลงนิดนึง โตขึ้นนิดนึงก็ชื่นใจแล้ว ดูได้ทุกวันทุกวัน ต้นเดิมใบเดิมนั่นแหละ เปลี่ยนไปนิดนึงก็รู้สึกดีใจ โตขึ้นมาหน่อยก็รู้สึกโอ้โหชื่นใจ ต้นนี้จะเป็นต้อยติ่งเทศสีขาวค่ะ เอามาจากสวนมาชำไว้ค่ะ กลัวเขาตายหมดก็เลยเอามาชำไว้ เดี๋ยวฝนตกก็ค่อยเอากลับไปปลูกที่สวนใหม่ ส่วนสีม่วงนี่เยอะมากเลยค่ะ สีม่วงเขาจะทน ต้นนี้จำได้ไหมคะ เด็กๆ เด็กๆของแก้วสารพัดนึกค่ะ ยังไม่โตเท่าไหร่เลยยังอยู่ ใกล้เคียง โตช้าเหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่ะ เด็กๆแก้วสารพัดนึก ชื่นชมทุกวันทุกวันต้นเดิมใบเดิมนั่นแหละ เนาะ ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ถ้ามีดอกออกมาทีนึงเขาก็ถึงจะชื่นใจ แต่เรานี่ใบอ่อนแตกออกมาแค่นั้นเราก็ชื่นใจแล้ว ด้านนี้ก็จะมี ที่น่าชื่นใจนี่ค่ะ รวยไม่เลิกค่ะ ที่เราเพาะด้วยใบเนาะ มันก็จะมืดนิดนึง รวยไม่เลิก อันนี้ดอกของเศรษฐีเรือนเขียวนะคะ ชมเสร็จแล้ว ขอลาไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ ชื่นชมต้นไม้ของเราค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ